ครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพบกับผมทิดโยคนซีนเซอร์คนบ้าคนบัวคนหล่อคนติ้งต้องอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็มาเราก็มาพบกับผมทิดโย ทำกินอีกแล้วนะครับกินแบบภาษาคนบ้า ออกจะแนวแนวเข้าเป็นหมอยาหมอยาครับนะกิน กินอาหารไปด้วยเข้ายาไปด้วยนะครับ ถือว่าได้ผลประโยชน์สองทางนะครับกินอาหารนี่มันเป็นยาเพื่อบำรุงร่างกายสุขภาพนะครับก็มาออนไลน์ แล้วก็ยกย้ายยักย้ายสายเอว จักหน่อยก่อนนะครับ นี่ไป เสียเวลาครับเสียเวลาครับคุณผู้ชมมามามา เสียเวลา ที่เราจะต้องทำกิน อยากจะเล่น แต่มันไม่ค่อยมีเวลาก็ง่วงแล้วนะครับก็ไป ก่อนที่เราจะไปหลับไปนอนเราก็มาทำกินก่อนนะครับมา เข้าครัวไปกับผมทิดโยเทนเตอร์ดีกว่าแล้วก็จะมูนวอกไปนะครับวับวับวับเราก็มาถึงนะครับนี่ถึงควาน แสนใหญ่ของผมไปแล้วนะครับมา นี่เราก็จะมาพบกับวัตถุดิบของผมนะครับ นี่ วัตถุดิบแรก นี่อาหารรองนะครับอันนี้นี่เป็นอาหารรองนะครับ แต่อาหารหลักเรามีเมนูประจำของเราอยู่แล้วนี่นะครับปลานี่ หามาครับหามากว่าจะหามาได้ต้องฝ่าคลื่นลมต้องฝ่าแดดฝ่าร่องมรสุมออกไปหามานะครับ ไม่ใช่ผมครับชาวประมงครับชาวประมง <laughs> นี่ครับก็ใช้ชีวิตแบบละแรงบนเรือตังเกเพื่อหาปลามาให้เรากิน อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินให้รู้คุณประโยชน์หัวเหอเราก็ไม่ทิ้งหางเราก็ไม่ตัด <laughs> หยอกหยอกครับคุณผู้ชม มาครับแล้ววัตถุดิบ ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเมื่อหลายแย่หายแล้วคุณผู้ชมมา นี่ วัตถุดิบของผมมันนี่ก็มีอยู่นี่มีแค่นี้ นี่ นี่คืออะไรครับคุณผู้ชมว่านหางจระเข้ยักษ์ ครับ ขอขอขอองค์สมเด็จพระนเรศวรมาวิวิวิคุณผู้ชม มา เราก็จะมาจัดการเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงผมก็มีนี่นะครับ นี่ มี ตะเภา ใบตะเภานะครับหรือใบกระเพรานะครับ นี่ผมจะเสริมสมุนไพร ไปด้วยใบมะกรูดแต่เดี๋ยวผมจะหั่นนะครับเนาะ หั่นซอยดีกว่าครับเพื่อกินง่ายเนาะเคี้ยวคล่อง อืม ครับ พูดมากว่าหลายจะให้อีกแล้วโม้นานเกินครับนะคุณผู้ชม ขั้นแรกเราก็นี่ก่อนเลย นี่ครับ จัดการ หั่น เจ้านี่ก่อนเลยนะครับ หั่นนะครับ นี่หั่นเป็น แบบชิ้นๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เขาหั่นง่ายนะครับ ผมล้างแล้วนะครับนะว่านหางจระเข้เราสามารถกินได้นะครับ นี่ผมล้างแล้วนะครับล้าง ออกเปลือกแล้วก็ล้างเอาเมือกออกให้เอี่ยมนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะจัดการหั่น หั่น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  เต็มเลยครับคุณผู้ชมใช้มือได้นะครับ วางมือนะครับนี่เราก็จะหั่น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 ใส่ถาดลงไปอย่างนี้ครับ หั่นเป็นเต๋าเต๋าไปเลยนะครับ มาตามดูครับว่าผมจะ ทำ เมนูอะไรให้ชมนะครับ นี่ผมก็จะหั่นออกไปอย่างนี้นะครับนี่หั่นเป็นบางๆหน่อยๆนะครับเนาะเอาพอดีคำพอดีคำนะครับมักน้อยครับคุณผู้ชม นี่เราผมก็จะหั่นอย่างนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะช้าเสียเวลาเราก็จะอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่หั่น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 อย่างนี้เลยนะครับหั่นเสร็จแล้วเราก็จะปาดลงไปเลยอย่างนี้นะครับโอ้โหไม่เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือนี่ครับเจ้านี่วัตถุดิบ ที่ผมแอบลงไป หลอยของเขามาครับหลอยของเขามาเมื่อกี้นี้เขาปลูกไว้นะครับผมเองไม่ทันปลูกนะครับแต่เป็นที่บ้านผมแล้วก็ไม่เหลือนะครับผมปลูกไว้กินเองเลยนะครับ แล้วก็จะมาหั่นนะครับหั่นเป็น ชิ้นๆบางๆน้อยๆเอาก็พอนะครับเนาะ เพราะรู้สึกว่าผมจะไปหาซื้อหัวปลี พอดี ผันไม่เปิดบ้านนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับอืมวันหยุดทั้งราชการทั้ง อะไรนะครับ คืนนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะ แหม ก็อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับใครหลายคนก็อาจจะไม่ได้หยุดนะครับ ก็ว่ากันไปตามสภาพเนี่ยค่า ชีวิตของคนเรานะครับเนาะ นี่ครับ ผมหั่นเสร็จแล้วผมก็จะนี่เอาไปเลยนะครับวางรวมกันไปเลยเพราะว่าเราจะแกง จะทำทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับโมหามะนาวหูนะครับเราก็จะ นี่อันนี้เราก็จะปาดหั่นครึ่งสักหน่อยนึงนะครับ นะครับ นี่ครับนี่ครับ อืม เราก็จะหั่น หั่นครึ่งหั่นครึ่งนะครับหั่นครึ่งนะครับ อืม เสร็จแล้วเราก็จะ วางไว้นะครับ ก็จะหาผักบุ้งใส่ผักบุ้งผมก็ยังไม่โตนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับมาวัตถุดิบต่อไป ผมจะปาดเลยนะครับมะกอกนะครับนี่เราก็จะปาดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ อืมจากนั้นเราก็อย่างนี้เลย วางยองไว้ก่อนนะครับใส่ทั้งลูกนี่แหละครับ ก็มีทั้งลูกสุกและลูกดิบนะครับเนาะ ลูกไหนไม่สุกก็หล่นลงมาก็แตกนะครับ แตกก็กินนะครับเนาะ อืม นี่ครับ แล้วก็จะวางยองไว้ งั้นเราก็จะมาหั่นใบมะกรูดนะครับ นี่เราก็จะทำการ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ม้วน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 ให้เขาน้อยๆนะครับแล้วเราก็จะหั่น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 บางๆนะครับ อืม อันนี้ไม่มีขมิ้นนะครับผมเลยไม่รู้ เนื่องจากผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับไม่มีนะครับเนาะ ถ้าเป็นที่บ้านก็จะต้องใส่นะครับขมิ้นนี่เราก็จะยองไว้นะครับ นี่ไปครับคุณผู้ชมพ่อพี่น้องเราจะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็จะไปที่กระทะกันดีกว่า ไม่ได้เป็นคนดังนะครับเพราะผมใจไฟฟ้า นะครับเราก็จะไปที่กระทะกันดีกว่าเต้นแล้วก็จะยักย้ายสายตูดมาครับติ๊งติ๊งติ๊งก็ออกแนวติ๊งติ๊งต้องต้องบ้างครับก็ชีวิตก็มีติ๊งติ๊งต้องต้องบ้างมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ครั้งเรามีสาระมากเกินไปเราก็อาจจะเครียดนะครับเพราะสมองเราอยากจะทำ ทำเพื่อให้มันได้ดังใจเราพอบทไม่ได้ดังใจเราเราก็จะเกิดอาการเครียด หรืออารมณ์เสียหรืออารมณ์ไม่ดี ฉะนั้นเราก็ติ๊งติ๊งตองตองอุ้ยจ้า ตลกตลกว้าว ขำๆอะไรบ้างๆนะครับมาแล้วครับเราก็มาถึงกระทะของเราแล้วนะครับจากการ นี่ครับ ได้ปลั๊กเสร็จแล้วนะครับปลั๊กแล้วก็เสียบเลยครับ โอ้โหไม่ใช่ครับเราเล่นหยอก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 ไม่ใช่มนุษย์ไฟฟ้านะครับเนี่ย อืมเห็นไหมครับนี่เราก็จะทำการนี่ก่อนครับนี่คือวิธีการสาธิตเสียบตูดกระทะ โปรดระวังโปรดใช้วิจารณญาณกรุณา ถอดปลั๊ก จากรูปลั๊กไฟก่อนนะครับนี่นะคือการเสียบ เสียบผิดทางนะครับเราก็ต้องดูนะครับมันมีรูปลักษณ์ให้ดูนะครับต้องใช้สายตาเบิ่งเบิ่งพอมันพี่น้อง หรือว่าดูดูดูให้ดีๆนะครับนี่ เห็นแล้วครับเมาหลายก็อย่าให้แล้วก็จะการเสียบ ปลั๊กเสร็จแล้วเราก็จะการ มองไม่เห็นกระทะผมนะครับ เปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับแล้วก็จะการ ถอกถอกถอกน้ำมันลงไป อืมเทเทน้ำมันนั่นแหละครับนะอืม นี่แล้วเราก็เตรียมอาวุธเรามาหนึ่งอัน อืม อืม ก่อนที่จะชมเมนูนี้เราก็จะมา เมนูหลักก่อนอาหารหลักที่กินประจำ ขาดไม่ได้เลยต้องทำทุกวันนะครับแหมต้องทำอยู่เรื่อยๆประจำนี่ครับผมตีไปแล้วครับผมเตรียมไปแล้วนะครับแหม เดี๋ยวเราเราก็จะลองเทสน้ำมันดูกันนะครับว่าน้ำมันเราร้อนหรือยังโอ้โหใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับแหมน้ำมันร้อนนะครับเราก็จะการ ออกไข่ลงไปเลยครับอย่ามัวช้าลีลาครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ไม่ได้เป็นคนดังนะครับดังไม่ได้นะครับดังถ้าดังไม่ได้นะเดี๋ยวเขา เขาจะด่าพ่อเอาครับแหม อืม อ๋อผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว นี่ครับ ก็จะออกแนวแนวติดกระทะนิดนึงนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับโชว์ลีลาควงกระทะโชว์ก็ไม่ได้นะครับ ก็ใช้เตากระทะอุ้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีควันนึ่ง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  พร้อมกับกลิ่นนึ่งนึ่งหน่อยๆนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังมัวช้าลีลายักย้าย สายสะโพกเราก็การปิ้นไข่ลงไปเกือบมีแอบไหม้นิดๆนี่คุณผู้ชมแอบจะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับดูดูดูนี่มีแอบไหม้ครับอืมไม่เป็นไรครับ โอ้ครัวเชฟกระทะดำก็อย่างนี้แหละครับ อืม อันนี้เริ่มจะเป็นกระทะห้างแล้วครับรู้สึกว่า สารเคลือบกระทะจะร่อนแล้ว สงสัยจะต้องซื้อใหม่แล้วครับคุณผู้ชม ช่วงนี้มีแต่รายจ่ายนะครับรายรับไม่มีเลยกลุ้มใจจริงๆพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะขออนุญาตไปเอาถาดก่อนนะครับ ข้าวสารก็หมดข้าวขาวหมดครับข้าวขาวหมด วันนี้ก็เลยต้องหุง ข้าวกล้องกับข้าวสามสีแทนนะครับเนาะ กะว่าจะกินให้ได้สัก สี่ห้าเดือนผสมเอานะครับ ข้าวขาวเป็นหลักแล้วก็ข้าวกล้องข้าวสามสีนั่น เป็นตัวเสริมนะครับใส่มาละนิดละหน่อยนะครับ ข้าวขาวหมดอีกแล้วครับคุณผู้ชม เราสิ้นเดือนก่อนครับ เราใช้บัตรก่อน อืมนี่ครับ ลีลานะครับแล้วไฟก็ไฟแรงไม่ได้นะครับแรงก็เดี๋ยวจะไหม้นะครับ อันนี้ก็ทอดไข่ลีลาหน่อยครับเนาะพยายามปิ้นไปปิ้นมาเอาหลายๆรอบหน่อยนะครับวันนี้อยากกินไข่กรอบนิดๆนะครับเนาะ เพราะถ้ามันไม่กรอบมันอมน้ำมันนะครับคุณผู้ชม มันก็เลยออกการเลี่ยนๆนะครับนะ อันนี้ก็เลยจะต้อง ใช้ความอดทนรอนิดนึงคลิปก็ยาวไว้หน่อยนึงก็ตามดูนะครับอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามานะครับอาหารง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับ ผมรู้สึกว่าไข่ของผมเขาจะไม่กรอบให้นะครับมันจะไม่กรอบก็เลย เอาออกดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเป็นไข่ไหม้นะครับรู้สึกว่าดูสีแล้วเริ่มจะไหม้นะครับเนาะแหม นี่ครับ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูเมนูหลักนะครับแล้วก็เมนูรองเลยนะครับนะ เราก็เริ่มจาก เราจัดการนี่ใส่พริกแกงไปครับ แกงส้มนะครับ ใส่ลงไปเลย งั้นเราก็จัดการคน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 ให้พริกแกงหอมนิดนึงนะครับ อืมครับ นี่พอพริกแกงเราเริ่มหอมเริ่มฉุนแล้วนะครับเราก็จะจัดการใส่เครื่องลงไปเลยนะครับตอนนี้ผมใส่ผักลงไปก่อนนะครับนะคุณผู้ชม นี่ครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ นี่ครับ เราก็จะตามด้วย เนื้อปลาของผมนะครับ เราก็จะการนะครับ ปาด เคลียร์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 ครับอืมเคลียร์ให้เขาดิ้นลงไปในกระทะนะครับ ชม พี่น้อง นะครับหามาครับหามาครับ ก่อนจะได้มาต้องฝ่าแดดขึ้นลมลงไปหานะครับนะ ไม่ใช่ผมครับชาวประมงครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะการนี่คนๆก่อนนะครับ เข้ากันนะครับ อือหือ นี่ครับเป็นไงครับกับข้าวสุด อันนี้เรียกว่าพิสดารนะครับอาหารแต่งกับข้าวแต่ง นี่ครับ นี่ครับจากนั้นพอเรา เสร็จได้ที่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะการ ใส่น้ำลงไปครับคุณผู้ชมในน้ำนี้มี นี่ด้วยนะครับ ขามเปียกนะครับ ผมแช่ไว้นะครับ เราก็จะการบีบีบีคนเขานิดนึงนะครับ อืม การคนเข้าลูกไก่นะครับคนๆเขาจะแตกหน่อยนะครับ อืมยังไงครับคุณผู้ชม ว้าวดูเหมือนจะง่ายนะครับนะครับ นี่ครับวิธีการกินผมกินง่ายอยู่ง่าย เหมือนหมอยาเข้ายาไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> เก็บจริงๆต้องๆไปมันๆนะครับ อร่อยแบบมีคุณประโยชน์คุณค่าจากสมุนไพรไทย อืม นะครับ คุณผู้ชมจะเรียกว่าเมนูอะไรนะครับอันนี้ แกงส้มปลาสบะ ใส่ว่านหางจระเข้วี ครับ นี่นะครับอันนี้ ผมก็จะเอาออกนะครับมันเป็นซางนะครับ กินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยครับอย่างนี้ครับ นี่ จากนั้นเราก็ไม่ต้องคนนะครับอย่าไปคนนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะเกิดอาการปลาเละนะครับ งั้นเราก็จะมาการ ปิดฝาแล้วรอเวลา ครับรอเวลาสักครู่ ผมลืมไปคุณผู้ชมเราต้องปรุงรสก่อนที่ปลาเขาจะสุกนะครับเดี๋ยวงั้นเราคนไม่ได้นะครับปลาจะเละเราก็จะการใส่ นี่ ใส่นี่ลงไปเครื่องปรุงรสของเราลงไป ครับ นี่ ใส่ ผงนัวแป้งนัวของเราลงไปนะครับ พอแล้วครับแค่นี้นะครับ อืมแล้วก็คนไม่ได้จริงๆนะครับเนาะผมพี่น้อง อืม เอาคนไม่ได้ก็ไม่ต้องคนแล้วครับ เพราะ เดี๋ยวเขาเดือดเขาก็เข้ากันเองเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็รอเวลาอย่างใจจดใจจ่อ ผมลืมสูตรเด็ดความอร่อยแบบบ้านๆของเรานะครับขาดไม่ได้วันนี้ผมจะไม่ใส่กะปินะครับวันนี้ผมจะใส่น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวนิดหน่อยแล้วแต่นะครับไม่มีสูตรตายตัวใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับผม ผมมัก นะครับ เป็นของแซ่บของลำของอร่อยของนัวนะครับ อยู่คู่ครัวของเรามานาน นะครับไปใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝารอสักครู่อีกแล้วครับ วันเวลาผ่านไปสองปี ผ่านมาไวมันโกหก โอ้โหหยอกหยอกครับคุณผู้ชมแหมเหมือนเป็นนิยายเลยนะครับเนาะโอ้ โอ้โห อะไรเนี่ยจะใช้เวลารอมาเวลาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับอือหือเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม นี่เราก็เริ่มเดือดนะครับจากนั้นเราก็จะมาใส่ นี่ครับโรยใบมะกรูด ซอยลงไปกะเพราลงไปนะครับแกงส้มจะได้รสชาติสปีชีส์แกงเผ็ด นะครับนี่เราก็จะโรยโรยโรยไปนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ โรยเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาทำการ ตักเขาเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้าวของเราก็เสร็จแล้วครับวันนี้เราก็จะการตักก่อนนะครับนี่ ขั้นแรกเราต้องเอาส่วนหัวก่อนนะครับ ครับ นี่คุณผู้ชม หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เราจะการตักลงไปเอาหัวลงกับปล่อยหัวลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยหางนะครับเขาจะได้มีทิศมีทางนะครับ อืมนี่อันนี้นี่สำคัญนะครับวิตามินสูงครับโอ้โห หยอกหยอกครับคุณผู้ชม เราไม่กินแต่หัวหางนะครับเราจะกินตัวด้วยนะครับเราก็จะมีตักไก่ลงไปครับคุณผู้ชมแม่พี่น้อง อย่าลืมครับแล้วก็เน้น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  นี่ครับ เราจะตักว่านหางจระเข้ของเราลงไปเอายองยองไว้ข้างนะครับคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมครับนี่ ว่านหางจระเข้มีผักกระเจี๊ยบ แล้วก็ ม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ นี่ จะตักกินไปเลยครับกินแบบจุกๆไปเลยนะครับ เช้านี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ชมมาพี่น้องเป็นไงครับ นี่ครับกินเยอะๆครับ ของดีมีคุณประโยชน์ ทานเยอะๆครับ อืมเห็นก้างแล้วก็ต้องเอาออกนะครับคุณผู้ชมเราจะได้ไม่ต้องไปใส่ก้างทีหลังนะครับ นี่ก็เหลือไว้ ตอนเย็นนิดนึงครับ โอ้ลาดลงไป ลาดลงไป วิแล้วก็ปิดไฟนะครับอืมแล้วก็ปิดหม้อด้วยนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมผมแม่พี่น้องหน้าตา แกงส้มตาสบะ ว่านหางจระเข้ของผมเป็นไงครับก็อย่าลืม ให้คะแนนผมด้วยมาชมหน้าตาผมหล่อเหลาผมดีกว่าอย่าลืมให้คะแนนผมแล้วก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ ถ้าเมตตาก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับมาครับเราจะไปถวายพระพุทธพระธรรมดีกว่าพระสงฆ์ก็ผมไม่ได้ไปถวายวัดที่วัดอีกเหมือนเดิมนะครับมาครับ นี่ครับวันนี้อาหารของผมก็มีนี่นี่นะครับ มีไข่เจียวนี่เพิ่มเติมมีขนมหวานด้วยรวมมิตรรวมมิตรรวมมิตรครับ มาครับเราจะถวายครูบาอาจารย์ก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับพบกับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมากินวาสโลกันนะครับบ๊ายบายอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับ